4 ซิมที่ดีที่สุดนะครับในยุคนี้นะในปี 2567 นะครับไปปลายปีแบบนี้แล้วคุณผู้ชมเนี่ยใช้ซิมอะไรกันบ้างครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ4ซิมที่ดีที่สุดของ TrueMove H นะครับมันจะเป็นอย่างไรบ้างมันมีซิมตัวไหนที่น่าสนใจหรือเปล่านะครับและเหตุผลเนี่ยที่ผมคิดว่ามันดีเนี่ยมันคืออะไรนะครับเดี๋ยวนี้ไปพูดคุยกันเลยดีกว่านะไปเลย
คลิปนี้เป็นเพียงการบอกเล่าเท่านั้น การใช้งานจริงขึ้นอยู่แต่ละบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
อ่ะเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยดีกว่านะครับที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดในยุคนี้นะครับเป็นความเห็นส่วนตัวนะครับเป็นความเห็นส่วนตัวถ้าใครมีดีกว่านี้นะครับหรือว่ารู้ลึกรู้จริงกว่านี้นะครับว่าซิมตัวนี้มันดีที่สุดเนี่ยก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะครับ อันดับหนึ่งเลยนะครับผมให้ตัวนี้เลยครับซิมชั่วโมงละบาท ซิมชั่วโมงละบาทนะครับซิมตัวนี้นะครับมันจะมีข้อดีก็คือว่าสามารถโทรหาเครือข่ายทรูด้วยกันนะครับชั่วโมงบาทเดียวนะครับชั่วโมงละบาทมีภาษีนิดๆนะครับก็ตีไปบาทเศษๆอ่ะ <laughs> บาทเศษๆนะครับแต่ว่ามันสามารถยิงยาวได้60นาทีเลยนะครับโทรหาเครือข่ายทรูได้ครั้งละ60นาทีนั่นเองนะครับแต่โทรนอกเครือข่ายเนี่ยก็นาทีละ1บาทนะครับและอินเทอร์เน็ตของเขาเนี่ยเมกะไบต์ละ1บาทนะครับข้อดีของซิมตัวนี้นะครับ เพียงเติมเงิน100บาทคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้สิทธิ์รับฟรีเล่นฟรีแบบไม่อั้นเลยนะครับทั้งโทรในเครือข่ายอันนี้ก็ให้มาเหมือนกันนะครับไม่อั้นเลยถ้าคุณผู้ชมเนี่ยเติมเงินเข้าซิม100บาทนะครับคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวเลยว่ามันจะหักเงินชั่วโมงละบาทชั่วโมงละบาทอันเนี้ย มันให้โทรฟรีๆเลยนะครับโทรในเครือข่ายด้วยกันนะครับ แล้วก็ยังได้เล่น Facebook ฟรี Line ฟรี IG ฟรีนะครับ Twitter และก็ Messenger ฟรีครับที่สำคัญเลยนะครับมันได้ Wi-Fi มาใช้งานด้วยนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้เล่นฟรีแบบ30วันเลยเพียงเติมเงิน100บาทเข้าซิมแค่นั้นเองทุกคนก็จะได้เล่นแบบฟรีๆกันแล้วนะครับเวลาคุณผู้ชมสมัครแพ็กเกจเสริมในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น2เมก4เมกนะครับ10เมก15เมก20 30อะไรก็ตามทีเนี่ยเวลาเราเล่น Facebook นะครับเล่น Facebook เล่น IG Messenger อะไรพวกนี้มันก็จะไม่กิน Data ไม่หักเน็ตที่มีนั่นเองนะครับสมมุติว่าคุณผู้ชมสมัคร15เมกนะครับ15เมก30กิกใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตอยู่30กิกนะครับแต่เวลาคุณผู้ชมเนี่ยดูวิดีโอผ่านแอป Facebook เนี่ยโอ้โหดูวิดีโอหรือว่าไลฟ์สดก็ดีเนี่ยมันจะไม่หักไอ้30กิกเลยคงนึกภาพออกคงไม่งงนะครับฉะนั้นซิมตัวนี้จึงเป็นซิมที่ดีที่สุดในยุคปัจจุบันนะครับดีกว่าซิมโซเชียลที่หน้าตาแบบนี้นะครับไอซิมตัวเนี้ยผมไม่มีปกนะ <laughs> ชั่วโมงละบาทเนี่ยไม่มีปกเพราะว่ามันเป็นซิมที่ในยุคของ 3G ครับคงนึกภาพมันออกนะมันจะมียุค 3G ยุค 4G ปัจจุบันนี้เป็นยุค 5G แล้วซิมตัวนี้ออกมานานแล้วครับไม่มีจำหน่ายไม่มีตัวแทนจำหน่ายที่ไหนขายแน่นอนนะครับและนี่ก็คือ SMS ที่ ที่ผมเนี่ยเติมเงินเข้าไปนะครับ100นะครับดูซิว่ามันได้ของฟรีจริงหรือเปล่าก็ได้จริงๆนะครับตามนี้เลยนะคุณได้รับ Wi-Fi ฟรีไม่อั้น30 วันนะครับแล้วก็คุณได้รับฟรี Facebook Messenger Line Instagram Twitter เรียบร้อยแล้วค่ะเปิดปิดเครื่องใหม่ก่อนเริ่มใช้แพ็กเกจนะแล้วก็แพ็กเกจเน็ตใช้งานแอป GPF GPF ไม่ต้องสนใจนะครับไม่มีผลอะไรนะเขาให้มาอย่างนั้นนะครับแล้วก็เป็นแอปที่คนปัจจุบันไม่นิยมเล่นกันด้วยนะครับอันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะครับให้ไม่ฟรีๆก็ให้มันค้างอยู่อย่างนั้นนะครับก็เหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ใช้อินเทอร์เน็ตแบบปริมาณการใช้งานที่เป็นอินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed ใครใช้อินเทอร์เน็ตแบบเต็ม speed เนี่ยอินเทอร์เน็ตมันจะดูดเร็วใช่ไหมครับก็เปลี่ยนมาเป็นซิมตัวนี้ครับทุกคนก็จะได้ประหยัดเพราะว่ามันมี Facebook ให้ฟรีๆใช้งานนั่นเองนะครับตัวที่2นี่นะครับผมคิดว่ามันดีที่สุดก็คือซิม Super Fun ไวทีนครับตัวนี้ออกมาในยุคของ 4G ครับนี่หน้าตาหน้าปกของเขาผมมีให้คุณผู้ชมได้เห็นหน้ากันนะครับแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่มีขายไม่มีขายแล้วนะครับในเซเว่นก็ไม่มีขายนะในปัจจุบันนี้ไม่มีขายแล้วนะครับแต่ว่ายังสามารถเปลี่ยนมาใช้งานซิมตัวนี้ได้ครับด้วยการกดดอกจัน935ดอกจัน5สี่เหลี่ยมนะครับซิมของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะกลายมาเป็นซิม Super Fun YT นะครับเพียงเติมเงิน100 บาททุกๆเดือน100 บาททุกๆเดือนนะครับ คุณผู้ชมก็จะได้รับสิทธิ์ค่าโทรฟรีไม่อั้นตี 5ถึง5โมงเย็นอันแรกเนี่ยมันได้ตลอด24ชั่วโมงเลยนะครับ แต่อันเนี้ยมันก็ได้ตี 5ถึง5โมงเย็นครับแล้วก็ได้เน็ตเนี่ย500เมกะไบต์ครับก็คือเป็นอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับปริมาณนิดเดียวนะ500เมกเนี่ยแล้วก็ได้เน็ต ดู YouTube นะครับ2กิกหมดแล้วก็หมดเลยนะครับก็ให้ฟรีๆมาใช้งานแล้วก็ได้ Wi-Fi ฟรีแล้วก็เล่น ROV ฟรีด้วยความเร็ว4เมกะบิตนะครับแล้วก็ Wi-Fi ฟรีไม่อั้นครับเฮ้เพียงเติมเงินแค่100 บาทเท่านั้นนะครับอัตราค่าโทรของเขาเนี่ยนาทีละ25 สตางค์นะครับนาทีแรก1 บาทค่าเน็ตเนี่ย50 สตางค์ต่อเมกะไบต์นะครับอินเทอร์เน็ตตัวนี้จะถูกกว่าซิมที่แล้วนะครับ แล้วมันดียังไงสำหรับ Super Fun นะโอ้โหชอบโปรโมทนักโปรโมทหนาไอซิมตัวนี้มันดีตรงที่ว่าจะสังเกตง่ายๆเลยนะครับมันไม่มีโซเชียลแถมมาเห็นไหมครับไม่มีโซเชียลแถมมาเลยนอกจากอินเทอร์เน็ต500เมกแล้วก็ YouTube 2 กิกนะครับ แล้วก็ Wi-Fi มันไม่มีแบบโซเชียลพ่วงมานะครับพอมันไม่มีโซเชียลพ่วงมาอย่างเงี้ยมันดียังไงมันก็ดีตรงที่ว่าคุณผู้ชมสามารถสมัครอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเสริมเนี่ยไม่ว่าจะเป็น speed ใดก็ตามนะครับ speed ใดก็ตามนะ2เมก4เมก10เมก15เมก20เมกนะครับ speed อินเทอร์เน็ตของคุณผู้ชมเนี่ยมันก็จะมาเต็มๆเลยนะครับ15เมกก็คือมา15เมกเลยก็แล้วแต่พื้นที่ว่าจะแรงแค่ไหนนะครับ มันจะไม่ติดโซเชียลไอตัวแรกเนี่ยมันมีโซเชียลแถมมาไอโซเชียลตรงนั้นแหละครับมันเร็วแค่4เมก ถึงแม้ว่าคุณผู้ชมจะสมัครเน็ตแรงแค่ไหนนะโอ้โหสมัครแบบเต็ม speed ก็ตาม แต่คุณผู้ชมเล่นโซเชียลเนี่ยมันก็จะเร็วแค่ 4 เท่านั้นนะครับ แต่ตัวนี้ซิม Superfun เนี่ยมันไม่ติดโซเชียลทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสมัครแพ็กเกจเสริมใดๆก็ตามเนี่ย speed มันก็จะมาตามนั้นเลยนะครับซิมตัวต่อมานะครับซิมที่ 3 ที่ผมคิดว่ามันดีที่สุดนะครับ นั่นก็คือซิม 4G Net SIM ครับ อุ้ยยุคนี้มันยุค 5G แล้วทำไมยังใช้ 4G Net SIM อยู่ <laughs> ทำไมยังเป็น 4G อยู่ อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ก็คือมันเป็นแพ็กเกจเก่า เป็นแพ็กเกจเก่าชื่อมันเป็นนะครับ อันนี้คือชื่อมัน 4G Net SIM นั่นเอง แต่ว่าเวลาเราใช้งานจริงๆเนี่ยมันก็เป็นสัญญาณ 5G เหมือนเดิมเหมือนกันครับ <laughs> พอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วใช่ไหมสัญญาณ 5G ไปใช้งานได้แล้ว มันก็ใช้งานได้ครับ แต่ว่าชื่อของเขาก็คือ 4G Net SIM นั่นเองนะครับ ข้อดีของโปรตัวนี้นะครับ ผมชอบมากๆเลย และปัจจุบันนี้ผมก็ใช้งานอยู่นะครับ มันจะเล่นอินเทอร์เน็ตในตัวซิมนะครับ 20 สตางค์ต่อเมกะไบต์ 20 สตางค์ต่อเมกะไบต์นะครับ ซึ่งปัจจุบันนี้ค่ายอื่นไม่มีทำแล้วนะครับ ค่ายอื่นๆไม่มีซิมทำแล้ว ไม่ว่าจะเป็น dtac AIS My TOT อะไรก็ตามเนี่ยมันไม่มีทำแล้วไม่มีใครทำนอกจากค่าย True ยังมีให้ใช้งานอยู่นั่นเองนะครับ ดอกจัน 935 ดอกจัน 7 สี่เหลี่ยม โทรทุกเครือข่าย 1.5 บาทต่อนาที อันนี้จะมีอัตราค่อนข้างจะแพงนะครับสำหรับค่าโทรนะครับบาท 50 ต่อนาทีกันเลยทีเดียว เป็นอัตราที่ค่อนข้างจะสูงที่สุดทุกๆซิมที่มีนะครับ ในปัจจุบันนี้เขาจะสตาร์ท1บาท และต่อด้วย25 ตังค์50 ตังค์แต่ซิมตัวนี้คือนาทีละบาท 50 กันเลยนะครับ ตัวนี้จึงไม่เหมาะเอามาเป็นซิมที่เอาไว้โทรออกนะครับเพราะว่ามันจะแพงมากแต่เหมาะสำหรับเล่นอินเทอร์เน็ตนั่นเองนะครับ ข้างล่างทุกคนเห็นไหมครับ รับสิทธิ์แพ็กเกจเน็ต1เมกบวก Wi-Fi ไม่อั้นนาน 7 วันต่ออายุอัตโนมัติ 79 บาทไม่รวม VAT ดอกจัน 900 ดอกจัน 8853 อะไรพวกนี้ ตรงนี้นะครับเป็นแพ็กเกจเก่า ใช้งานไม่ได้นะครับ สมัครไม่ได้กดไปก็ใช้งานไม่ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นซิมรุ่นเก่าอยู่นั่นเองนะครับ แล้วก็ไอตัวสิทธิพิเศษตัวนี้เขายกเลิกไปหมดแล้วนะครับ แต่ว่าไอตัวแพ็กเกจหลักเนี่ยยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ ผมชอบเอามาเป็นซิมที่ 2 ครับ <laughs> หมายความว่ายังไงเอามาเป็นซิมที่ 2 ก็หมายความว่าซิมแรกเนี่ยผมเอาไว้เล่นอินเทอร์เน็ตทั่วๆไปครับ โทรเข้าโทรออกอะไรก็ดี แต่ซิมที่ 2 ผมใช้แพ็กเกจ 4G เนี่ยซิมตัวนี้นะครับ เอาไว้เป็นเบอร์สำรองเวลาเบอร์หลักของผมมีปัญหานะครับ เรื่องอินเทอร์เน็ต หรือว่าแพ็กเกจมันหมดพอดีไม่ได้สมัครเน็ตเลย ผมก็จะสลับข้อมูล cellular ครับ ให้มาเชื่อมต่อเป็นซิมที่ 2 เพื่อที่จะเอามาเปิดแอปพลิเคชันบางอย่างครับ เช่นแอปธนาคารชั่วคราวอะไรประมาณนี้นะครับ เวลาซิม1ผมมีปัญหา ผมก็จะใช้ตัวนี้เลยครับ เล่นอินเทอร์เน็ตเลย เปิดแอปธนาคารนะครับ สแกนจ่าย เปิดแอป True Money Wallet อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้สแกนจ่ายณเวลานั้นๆ เวลาเร่งด่วน เพราะว่ามันไม่ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตครับสามารถเล่นเน็ตได้ทันทีเลยเมกะไบต์ละ20สตางค์ครับแต่ว่าผมต้องบอกทุกคนไว้ก่อนนะ20สตางค์ถึงมันถูกก็จริงนะครับแต่มันไม่สามารถดูวิดีโอได้นะถ้าทุกคนเอามาดูวิดีโอเมื่อไหร่แล้วเผลอไปกด YouTube ปุ๊บหมดนะครับ 20 สตางค์ต่อเมกะไบต์ก็หมดเช่นกันนะครับเพราะว่าคลิปวิดีโอเนี่ยมันจะดูด Data มหาศาลเลยนะครับคลิปดึงก็เท่าไหร่แล้วว่าโอ้โห500 เมก600 เมก1กิกะไบต์นะมันไม่พอนะครับฉะนั้นเอามา เป็นซิมสำรองในการสแกนนั่นสแกนนี่รับเงินโอนเงินจ่ายเงินอะไรพวกนี้นะครับใช้เสร็จแล้วก็กลับไปสลับไปเป็นที่ซิม1ใช้เสร็จแล้วนะครับก็กลับไปซิม1นะครับคงไม่งงกันนะครับคงไม่งงกันนะเพราะว่ามันเล่นเน็ตโดยที่ไม่ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตเลยครับพอถ้าเกิดว่าซิม1เนี่ยอินเทอร์เน็ตหมดเนี่ย เราก็ต้องเติมเงินสมัครนะเวลานั้นๆเลยนะอ้าวชิบหายแล้วเน็ตก็ไม่มีแล้วกูจะเติมยังไงวะเนี่ยเข้าแอปธนาคารก็ไม่ได้ <laughs> นี่แหละครับก็เป็นที่มาของว่าต้องมีซิม2แล้วก็ใช้แพ็กเกจแล้วก็ใช้ซิมตัวเนี้ยเปิดแอปทันทีเลยแล้วก็เติมเงินเข้าไปที่เบอร์ที่มันแล้วก็เติมเงินเข้าไปที่เบอร์1นั่นแหละครับคงไม่งงกันนะคงไม่งงนะผมพยายามอธิบายแบบให้คิดตามกันเข้าใจง่ายที่สุดแล้วนะครับ <laughs> ใครจะใช้เป็นซิมหลักก็ได้เช่นกันนะใครจะใช้เป็นซิมหลักก็ได้สำหรับ20สตางค์ต่อเมกะไบต์ตัวนี้นะครับ 4G The SIM ใช้เป็นซิมหลักก็สมัครแพ็กเกจทั่วๆไปได้ครับมันจะไม่ติดอะไรเลยนะครับไม่ติดอะไรเลยแต่ข้อเสียของมันก็คือเวลาเราเติมเงินเข้าซิมเนี่ย100 บาท150 200ก็ตาม50 บาทอะไรก็ตามเนี่ยมันจะไม่ได้ของฟรีใดๆทั้งสิ้นครับไม่ได้ของฟรีอะไรเลยนะ Wi-Fi ก็ไม่ให้นะ Wi-Fi ก็ไม่มีนะครับอันนี้ไม่มีของฟรีใดๆแล้วครับซิมตัวนี้จึงเหมาะกับคนที่ต้องการ speed ที่มาแบบเต็มๆ speed ที่มาเต็มนะครับเวลาสมัคร เหมือนกับซิม Super Fun เลยสมัคร15 เมกสมัคร20 เมก speed มันก็จะเป็นแบบนั้นนะ15 เมก20 เมกนะครับ เล่นโซเชียลอะไรมันก็วิ่ง15 เมก20 เมกอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันจะไม่ติดโซเชียลใดๆนะครับแต่ให้ผมแนะนำเอามาเป็นซิมที่2อย่างที่ผมพูดไปแล้วครับดีที่สุดนะ ซิมสุดท้ายครับซิมที่4มันคือซิมอะไรที่ดีที่สุดมันก็คือซิมยกก๊วนนั่นเองนะครับ แต่ซิมยกก๊วนเนี่ยไม่สามารถที่จะกดเลขรหัสเหมือน ทุกๆซิมที่ผ่านมาได้นะครับตัวนี้ ต้องเข้าไปเปลี่ยนที่9305ครับ9305ไม่มีดอกจานไม่มีเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะกด9305แล้วโทรออกครับฟังระบบนะครับฟังระบบแล้วก็ฟังไปเรื่อยๆครับฟังไปเรื่อยๆแล้วก็ทำตามเขาก็จะมีคำว่าซิมยกก๊วนก็กดทำตามขั้นตอนไปได้เลยนะครับเปลี่ยนฟรีพอเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็จะได้ SMS หน้าตาแบบนี้นะโปรโมชั่นของคุณคือโปรยกก๊วนโทรฟรีทั้งตำบลค่าโทรชั่วโมงละบาทโทรในเครือข่ายชั่วโมงละ2บาทนะครับนอกเครือข่ายนาทีละ1บาทคิดตามจริงเป็นวินาทีนาทีแรก1บาทเน็ตเมกะไบต์ละบาท50นะครับ SMS ข้อความละ3บาท MMS ข้อความละ3บาท Wi-Fi นาทีละ1บาทรับโบนัส โทรในเครือข่ายและเน็ต4เท่าทุกครั้งที่เติมเงินนะครับพิเศษเติมเงิน100บาทต่อ30วันเนี่ยรับสิทธิ์โทรหากันฟรีในเครือข่ายตี 5ถึง5โมงเย็นนะครับเวลาเราเติมเงิน100บาทเนี่ย ก็จะได้สิทธิ์ค่าโทรฟรีมาใช้งานนะครับ โทรหากันในเครือข่ายทรูนั่นเองนะครับอันนี้ ทุกๆ30วันนะ และก็จะไม่ติดโซเชียลใดๆนะครับสมัครอินเทอร์เน็ตแบบไหนมันก็จะเป็นแบบนั้น เลยนะครับและซิมยกก๊วนมันดียังไงก็นั่นแหละครับก็อย่างที่เขาบอกละยกก๊วนก็คือโทรหากันมันฟรีเวลาเราเติมเงิน100บาทเนี่ยก็จะได้สิทธิ์ในการโทรหากันฟรีนั่นเองนะครับและ4ซิมนี้นะครับที่ผมคิดว่าดีที่สุดในปัจจุบันแล้วนะครับซิมเก่าเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับซิมใหม่ก็เปลี่ยนได้หรือว่าใครอยากจะมีซิมเพิ่มเนี่ยก็ไปซื้อซิมที่เซเว่นนะครับซิมอะไรก็ได้นะครับซิมเซเว่นซิมอะไรก็ได้เนี่ยแล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแพ็กเกจที่ผมบอกเลยครับ4ตัวเนี้ยชอบแบบไหนก็เลือกเอาก็แล้วกันนะครับผมใช้แบบที่1ครับแล้วก็แบบที่3อยู่ในปัจจุบันนี้นะปัจจุบันนี้ผมใช้แบบที่1ครับก็คือมีโซเชียลแถมมาเติมเงิน100เดียวมีโซเชียลแถมมาครับทำให้ผมเนี่ยประหยัดอินเทอร์เน็ตด้วยแล้วก็แบบที่2คือ 4G Net SIM เล่นเน็ต20 สตางค์ต่อเมกะไบต์อันนั้นผมเอาไว้เป็นซิมที่2หรือว่าเป็นซิมสำรองเวลา เบอร์หลักของผมเน็ตหมดเนี่ยผมก็ยังสามารถที่จะเอามาใช้ซิมที่2ของผมเนี่ยเอามาสแกนนู่นสแกนนี่หรือว่าเติมเงินเข้าเบอร์หลักนั่นเองนะครับมันก็ยังมีประโยชน์สำหรับอินเทอร์เน็ต20 สตางค์ต่อเมกะไบต์ก็เลือกเอานะครับในปัจจุบันนี้ยังสามารถที่จะเปลี่ยนใช้งานได้อยู่นะในอนาคตผมไม่รู้นะครับว่าเขาจะเอาออกไปหรือไม่นะครับมันมีวันเปลี่ยนแปลงมีวันหมดอายุนะครับก็อยู่ที่ทางค่ายเป็นผู้กำหนดก็แล้วกันนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้แล้วเจอกันใหม่กับคลิปวิดีโอต่อๆไปนะสวัสดีจ้ะบ๊ายบายกิ้วกิ้ว